สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ต้องไปทำงานนะฮะ เมื่อวานหยุดไปถอนฟันนะ ปวดหัวเลยนะฮะ ไม่ได้นอนเลย ดูแวะสวนก่อนนะฮะ ดูมะเขือ เดือนกว่านะ เดือนกว่าเออ ปลูกทีหลังนี่อาจจะประมาณเดือนหนึ่งพอดี ปลูกทีหลังแตงกวา ได้สารอาหารสุดพิเศษเข้าไปเป็นไง ฟื้นแล้วนะครับ เมื่อวานสองวันมาเนี่ย วันสองวันมาเนี่ยสลดหมดเลยนะฮะ ไอ้ต้นแตงกวาเพราะเราแปลงเพศเนาะ ตอนนี้ฟื้นแล้วนะ ใบตั้งหมดละ สวยนะ อายุได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะ ปกติเรา ตอนนี้ก็ทยอยเอาลูกนะ ปกติลูกจะเริ่มโตเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราพยายามคุมให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ควบคุมมันนะ ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ลำต้นโตขึ้นแต่แขนงเยอะขึ้นเพื่อให้ลูกโตเนาะ เออ ใช้ลูกโตอย่างเดียวลูกลูกเยอะให้ลูกเยอะอ่าแขนงเยอะลูกเยอะตอนนี้ก็คือเลื้อยขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เมื่อวานก็ปลูกเพิ่มนี่อีกสามร้อยกว่าหลุมนะครับ สองแถวเลย เพื่อว่าจะได้ลดหลั่นกันไปนะในการเก็บนะครับ จะได้มีตลอดเนาะก็ตัวนี้เก็บหมดตัวนี้ก็เริ่มทยอยได้เก็บอีกเลยเนาะได้ปลูกกล้วยกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมนี่ผมชอบกินเลยต้องมาปลูกนะปลูกทุกหลายต้นเลยนะกล้วยหอมเนาะเอออากาศดีครับตอนเช้านะฮะพอดีเมื่อวานได้หอยนี่ก็ไม่ได้ให้อะไรมันเลยเนี่ยโอ้หอยตัวนี้ว่าจะให้อาหารมันผมจะมาปล่อยปลาด้วยมีมีปลาอยู่ ปล่อยปลาครับปล่อยปลา ปลาหมอเมื่อวานมีตั้งหลายตัววันนี้ทำไมเหลือแค่นี้ <coughs> สงสัยโดดออกหมดละปล่อยปลาก่อนก็เป็นธรรมชาติบ้านนอกที่อยู่ในเมืองอีกอีกอันหนึ่งนะฮะก็น่าดูนะยังก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็มารับชมกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยปลากบเต็มเลยเนาะเดี๋ยวต้องไปทำงานก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ